สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็มีข่าวประชาสัมพันธ์โดย ผู้ที่จะสอบในตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ล่าสุดเนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้ลงประกาศในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแล้วนะครับในการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหาร ซึ่งในครั้งนี้เขาสรรหาพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงเมืองพัทยาด้วยนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ เฉพาะ ในคลิปนี้เนี่ยผมนำเอาในส่วนของ ประกาศสรรหาสายงานผู้บริหารของอบต.มาพูดคุยกันก่อนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ในประกาศ คณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบล ให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารของอบต.เนี่ยเขาจะเปิดรับสมัครนะครับ เรามาดูว่ารับสมัครกันก่อน เขาจะรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยรับสมัครเนี่ยตั้งแต่ 3 ตุลาคมไปจนถึง 29 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแล้วก็เตรียมความพร้อมกันเอาไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนของอบต.เนี่ย วิธีการสรรหาเนี่ยเขามีอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะครับ การสรรหา 1 ก็คือการสอบคัดเลือก 2 การคัดเลือก 3 การสอบคัดเลือกและการคัดเลือกนะตรงนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น1วิธีที่ 1 ก็คือการสอบคัดเลือก การสอบคัดเลือกเนี่ยนะครับก็คือการสอบคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งต่างสายงานนะหรือแต่งตั้งพนักงานส่วนตำบลตำแหน่งสายงานผู้ปฏิบัติให้ดำรงตำแหน่งประเภท อำนวยการท้องถิ่น จากผู้ปฏิบัติไปเป็นอำนวยการ หรือประเภทอำนวยการท้องถิ่นดำรงตำแหน่งประเภทบริหาร เช่นอะไร เช่นผอ.กองคลังไปสอบตำแหน่งรองปลัดเป็นต้นนะครับหรือแต่งตั้งพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาให้ดำรงตำแหน่งในสายงานบริหารสถานศึกษา ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเขาจะใช้วิธีการสอบคัดเลือก นะครับ ทีนี้ต่อมา 2 การคัดเลือก การคัดเลือกก็คือคัดเลือกแต่งตั้งพนักงานส่วนตำบลในสายงานบริหารให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่นปลัด รองปลัด รองปลัดสอบไปเป็นปลัดนะครับ หรือ ปลัดต้นสอบไปเป็นปลัดกลางเป็นต้นนะครับ นี่คือในการ คัดเลือกเขาใช้คำว่าการคัดเลือกก็คือในตำแหน่งเดิมแต่ บริหารเดิมแต่ว่า ทำสอบมีการคัดเลือกเพื่อให้ระดับที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ 3 คือการสอบคัดเลือกและการคัดเลือกนะตรงนี้ก็คือการสรรหาตำแหน่งที่ มีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งกำหนดคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งให้ ผู้ดำรงตำแหน่งในสายงานเดียวกันมีสิทธิ์สมัครสรรหาโดยใช้การสรรหาด้วยวิธีการคัดเลือกและผู้ดำรงตำแหน่งต่างประเภทหรือต่างสายงาน กันเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะสมัครสรรหาโดยใช้การสรรหาด้วยวิธีการสอบคัดเลือกก็จะมี3วิธีด้วยกันนะครับทีนี้นะครับ เรามาดูในราย ละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ การรับสมัครที่พูดคุยไป เบื้องต้นนะครับก็คือรับสมัครตั้งแต่3ตุลาคม68ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับจนถึง29ตุลาคม2568เวลา 24 นาฬิกาโดยที่เขารับสมัครไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ที่เว็บไซต์ local2568.thaijobjob.com ตามหน้าจอที่ผมขึ้นให้ดูนี้เลยนะครับหรือคุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเข้าไปสมัครที่เว็บไซต์นั้นได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนเนี่ยคร่าวๆก่อนนะครับตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะมาพูดคุยในรายละเอียดต่อไปก็คือเราเข้าไปกรอกใบสมัครออนไลน์นะครับแล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มการชำระเงินที่เว็บไซต์ดังกล่าวนะครับเลือกหัวข้อสมัครสรรหานะครับอันนี้ผมข้าม ในรายละเอียดเอกสารที่จะใช้ไปก่อนนะครับทีนี้นะครับเราไปดูตำแหน่งว่างนะตำแหน่งว่าง ว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างในส่วนของ อบต.นะครับ นี่เลยนะครับตามเอกสารหมายเลข1เอกสารหมายเลข1นะครับตำแหน่งที่จะสรรหาในครั้งนี้ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล386 อัตรานะครับเป็นนักบริหารท้องถิ่นระดับต้น ตรงนี้นะครับเยอะเลยนะครับจำนวนเยอะเลย386 อัตรา 2 หัวหน้าฝ่ายเป็นนักบริหารงานทั่วไประดับต้น179 อัตรา 3 หัวหน้าฝ่ายที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลเป็นนักบริหารงานทั่วไประดับต้น14 อัตรานะครับ14 อัตรา ต่อมานะครับ 4 หัวหน้าฝ่ายที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานกฎหมายงานนิติการนักบริหารงานทั่วไประดับต้น18 อัตรา 5 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานคลังระดับต้น339 อัตรา 6 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานช่างระดับต้น395 อัตราเลยนะครับ 7 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมระดับต้น214 อัตรา 8 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานสวัสดิการสังคมระดับต้น72 อัตรา 9 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานประปาระดับต้น 1 อัตรา 10 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานการศึกษาระดับต้น 170 อัตรา 11 หัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานเกษตรระดับต้น 11 อัตรา 12 รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 5 อัตรา 13 ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 9 อัตรา นะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตำแหน่ง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นนักบริหารงานท้องถิ่นระดับสูง 1 อัตรา 2 ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนักบริหารงานท้องถิ่นระดับกลาง 20 อัตรา และ 3 นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนักบริหารงานท้องถิ่นระดับกลาง หรือระดับต้น 239 อัตราด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลระดับกลาง 9 อัตรา 2 หัวหน้าสำนักปลัดผู้อำนวยการกอง ตรงนี้นะครับนักบริหารงานทั่วไประดับกลาง 2 อัตรา 3 หัวหน้าสำนักปลัดระดับต้น 989 อัตราโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ 989 อัตรา 4 ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ระดับกลาง 1 อัตรา 5 ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ นักบริหารงานทั่วไประดับต้น 2 อัตรา 6 ผู้อำนวยการกอง หรือผู้อำนวยการส่วนนักบริหารงานการคลังระดับกลาง 10 อัตรา 7 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานคลังระดับต้น 1,158 อัตรา 8 ผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการส่วนนักบริหารงานช่างระดับกลาง 9 อัตรานะครับ ต่อมานะครับ 9 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานช่างระดับต้น 1,482 อัตรา 10 ผู้อำนวยการกองหรือผู้อำนวยการส่วนนักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมระดับกลาง 9 อัตรา 11 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมระดับต้น 798 อัตรา 12 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานสวัสดิการสังคมระดับต้น 255 อัตรา 13 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานประปาระดับกลาง 1 อัตรา 14 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานการศึกษาระดับกลาง 1 อัตรา 15 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานการศึกษาระดับต้น 1,580 อัตรา 16 ผู้อำนวยการกองนักบริหารงานการเกษตรระดับต้น 109 อัตรา 17 ผู้อำนวยการสถานศึกษา 105 อัตรานะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่เขาประกาศรับในครั้งนี้นะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะมีการ ตำแหน่งเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยก็จะมีการเกษียณอายุราชการเพิ่มเติมอีกนะครับก็อาจจะมี ขึ้นบัญชีเอาไว้แล้วก็มีการเรียกเพิ่มเติมนะครับทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือในส่วนของการรับสมัคร สอบ สรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนในรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆมาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อๆไปนะครับ